สวัสดีทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่อง ผีๆนี่แหละ โอเคมันก็ไม่เชิงเรื่องผีโอเค ก็แบบ วันนี้เนาะก็นอนหลับไปตอนแรกอะ ใส่ข้อมือทองเอยเขาเรียกอะไรเป็นกำไลทองอะเห็นไหมทุกคนที่แบบซื้อมาจากประเทศหนึ่งโอเคสองข้างแล้วทีนี้ ก็แบบใส่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะแล้วทีนี้ก็แบบว่า ฝันถึงแบบว่า ผัวหนีอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันน่ะแทบทุกวันน่ะทุกคนคือก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่ฝันทุกวันว่า ผัวหนีไปตามผัวแล้วก็ไปเจอใครเยอะแยะมากมายคือแบบฝันน่ะแต่ก็ไม่รู้ซึ่งว่าอะไร พอเสร็จปุ๊บใช่ไหม เราก็เดี๋ยวกำไลเนี้ยซื้อมาจากร้านมือสองโอเค ที่ประเทศหนึ่งประเทศเพื่อนบ้านเราโอเค แล้วทีนี้ ก็คือแบบว่าก็แบบเหมือนเป็นของขวัญวันเกิดอะไรเงี้ย พอเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็แบบว่าถอดออกเนาะพอถอดออกปุ๊บมันก็รู้สึกว่า คือพอถอดออกปุ๊บนะใช่ไหม วันนี้ก็คือนอนกลางวันโอเค ก็ฝันเลยโอเค ฝันว่าตามา แปลว่าตาไปเรียกเขาเรียกอะไรน้าก็มีน้าเดินมาฝันที่แบบเกิดขึ้นที่บ้านตาเลยห้องดูตำราแกนั่นแหละ ว่าน้ามันเป็นภาพขึ้นมาว่าในฝัน ว่า น้ามาเรียกบอกว่าออนตาบอกให้ไปหา ทีนี้ก็คือเราก็ไปแบบห้องอยู่ในห้องตำรา ก็ถามว่าตาว่าเอ้าตา เนี่ย วีซ่าฉันเนี่ยมันต้องยื่นออนไลน์อะไรอย่างงี้ไหมคือแบบอาจจะเป็นเพราะจิตใต้สำนึกด้วยก็คือแบบก็คือถามตาว่าเหมือนแบบคุยกันธรรมดาเนี่ยว่า เราต้องยื่นวีซ่าออนไลน์ไหมอย่างเงี้ยทีนี้ตาก็แบบตอบมาบอกว่า ก็เหมือนเราเหมือนคุยกันกับตาธรรมดาตาก็บอกว่า ก็มีเวลายื่นตั้งนานก็ทำอะไรให้มันเรียบร้อยกับเอก็ไม่ยอมทำก็ทำอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยแกก็ว่าพูดอย่างเงี้ย แล้วทีนี้มันก็ตัดภาพปุ๊บมาที่พี่คนหนึ่งโอเค ที่แบบรู้จักทางอินเทอร์เน็ตโอเค ทีนี้ก็คือจบแล้วแต่ว่าคือไม่รู้ตาจะให้ไปดูอะไรแต่ว่า คือก็แค่เหมือนแบบในฝันไปคุยกับตาอย่างเงี้ย ตาที่เสียไปแล้วอะหมอเป็นหมอดูอะโอเค แล้วทีเนี้ย ก็แบบตัดภาพมาเป็นพี่คนหนึ่งแล้วทีนี้พี่คนเนี้ยเหมือนรู้จักทางอินเทอร์เน็ต แต่แกอยู่ประเทศ ยุโรปเนี่ยแหละแต่อยู่อีกประเทศหนึ่งโอเค แล้วแบบว่าคือก็มี อะไรแบบ คือแบบทำให้แบบไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ยโอเคพอเสร็จปุ๊บอะ ก็ไปฝันถึงว่ามีหน้าพี่คนเนี้ยมาแบบมาเฮ้ยออนเป็นยังไง เธอสบายดีไหมอะไรเงี้ยแบบ คุยกันเหมือนแบบเหมือนเขาดีกับเราแล้วทีนี้ ก็เป็นภาพพี่คนนี้ขึ้นมาแบบเฮ้ยเป็นยังไงสบายดีไหมออนเป็นยังไงอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย ถามสารทุกข์สุขดิบ ซึ่งแบบไม่ค่อยได้คุยกันแบบผิดเหมือนผิดใจกันเรื่องอะไรสักเรื่องโอเค ทีนี้ก็ตื่นมาโอเค ตื่นมาแล้วก็นึกขึ้นได้อ้าวเรากับพี่คนนี้ก็ไม่ค่อยถูกกันนะว่ะ ไม่เคยได้คุยกันเลยอ่ะเออ ก็ไม่เคยได้คุยกันจากวันนั้นเลย แล้วทีนี้ก็แบบ แล้วฝันถึงแกได้ไงวะแล้วทีนี้แบบเออ ว่าตาจะมาบอกอะไรวะตาที่ตาเรียกไปคุยอาจจะเป็นเรื่องวีซ่าที่แบบว่าแกอาจจะห่วงว่าเออตอนขากลับมาแล้วจะผ่านไหมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเหมือนแกห่วงหลานว่าเออแบบ ว่าจะเขาเรียกอะไร เดี๋ยวจะมีแบบติดขัดอะไรเงี้ยก็คือทำไว้แต่เนิ่นๆก็ตามจริงอ่ะเราจะทำไว้ตั้งแต่วันเสาร์นี้แหละ แต่ก็คือ วีซ่าของเราอ่ะมันไม่มีวันหมดอายุทุกคนโอเคแต่ของคนอื่นอ่ะมันมีวันหมดอายุไงแล้วทีนี้ เราก็คิดว่าเออจะยื่นวันเสาร์นี้แต่ว่า ก็ไปดูในเว็บไซต์แล้วว่าจะทำยังไงแต่ทีนี้ก็ว่าจะไปข้อความถามเขา หรือไม่งั้นก็ตอนขาที่เราไปไทยเนี่ยเราจะไปถามพวก immigration อะไรเงี้ยเออก็คือว่าเราต้องยื่นไหมถ้ายื่นเราก็จะได้ยื่นออนไลน์ไปเลยอะไรเงี้ยโอเคก็ประมาณเนี้ยมันแค่ยื่นออนไลน์โอเค แล้วทีเนี้ยก็ฝันเออว่าแบบนี้ อือฮึต่อไปแล้วเรื่องต่อไปเดี๋ยวแป๊บนึงคิดเรื่องก่อนแป๊บนึงว่าจะเล่าเรื่องอะไร เอาเป็นเรื่องผีที่โรงแรมโอเคไปพักที่โรงแรมโรงแรมหนึ่ง เดี๋ยวอันนี้จะพักโรงแรมมากเพราะว่า ส่วนใหญ่ไป holiday ก็จะพักที่โรงแรมโอเคที่กรุงเทพ ย่านไชน่าทาวน์แต่ก็แบบ <coughs> ก็แบบเออก็ไปพักห้องถูกแหละพอเสร็จปุ๊บก็เข้าไปเนาะ เปิดห้องไปปุ๊บ กลิ่นเหม็นอับโอเคตอนแรกกลิ่นเหม็นอับก่อนโอเค แล้วทีเนี้ยก็แบบว่า เฮ้ยทำไมมันเหม็นแบบเหมือนไม่เคยได้เปิดมาอะไรเงี้ยแต่ห้องมันก็สภาพดีทุกคนแบบแต่หน้าต่างไม่มีโอเค คือไม่มีประตูระเบียงเปิดไปโอเคเป็นห้องทึบๆของอะไรก็แบบแนววินเทจอะไรเงี้ยแหละตู้เตียงแนววินเทจอะไรเงี้ย ทีนี้ ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันกลิ่นเหม็นอับอ่ะทุกคนแบบไม่เคยเปิดก็เลยแบบว่าอ่ะกูคงไม่นอนแล้วก็บอกตัวเองว่าคงไม่ได้นอนแล้วล่ะคืนนี้ก็รู้แหละเซนส์แล้วก็ว่าไม่ได้นอนแล้วล่ะคืนนี้ พอเสร็จปุ๊บก็เข้าไปอีผัวก็นอนคนเดียวอาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยอีผัวนอนคนเดียวมันเป็นเหมือน จำไม่ได้ว่าเตียงเดี่ยวหรือเตียงคู่นะทุกคนเป็นแนววินเทจแบบปูด้วยผ้าแบบ ก็คือผ้าปูที่นอนเก่าค่อนข้างเก่าแหละโอเค แล้วทีนี้ ผัวก็นอนไปโอเคพอนอนผัวก็แบบ เออคือก็คือตัวเราน่ะไม่ได้นอนโอเคเพราะว่า รู้สึกว่าจะมีว่ามันต้องมีอะไรแน่นอนแต่ก็คือแค่คิดในใจบอกตัวเองเนี่ย แต่ก็ไม่บอกผัวก็มันกลัว ทีนี้ผัวก็นอนไปผัวก็นอนละเมอเอออะไรเงี้ยทีนี้ก็ปลุกผัวเออ แต่ว่าเราอ่ะก็คือนั่งอ่ะไม่ได้นอนแหละ <laughs> ก็คือถ้ากูนอนกูต้องเจออะไรทีนี้ก็เลยคิดว่าอ้าวกูไม่นอนดีกว่าวะก็นั่งอยู่เฉยทุกคนแต่ก็ไม่มีอะไรโอเค มันก็ไม่มีอะไรทีนี้ก็เออก็ผ่านไปด้วยดี ตอนแรกก็กังวลว่าเฮ้ยกูจะโดนอะไรไหมวะก็คือรู้แล้วว่ามันต้องมีอะไร <laughs> เพราะห้องมันกลิ่นอับอ่ะทุกคนเหมือนไม่เคยเปิดอ่ะเหมือนแบบ 10 ปีอย่างเงี้ย มาเปิดห้องนี้อะไรเงี้ย เนี่ย ก็คือพอตอนเช้ามาใช่ไหมรุ่งขึ้น ก็แบบ ก็สรุปก็ไม่ได้เจออะไรโอเค พอตอนรุ่งเช้าก็reception ทีนี้ reception ก็แบบถาม เป็นยังไงคะ เมื่อคืนนอนหลับฝันดีไหมคะ นั่นแหละ <laughs> นอนหลับฝันดีไหมคะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้ตอบว่าไม่ได้นอนอ่ะ เออ ก็คือไม่ได้นอน ก็คือนั่นแหละ ก็แสดงว่ามันต้องมีอะไรทุกคน แต่ก็ไม่ได้ถามเขาหรอกว่าอะไรเป็นยังไง แต่เขาถามแค่ว่าหลับฝันดีไหมคะเมื่อคืน แต่อีผัวละเมอ แต่ว่าเราเป็นคนปลุกผัว โอเค เออ ทีนี้มันก็แบบ มันก็ตื่นตอนละเมอประมาณครั้งหนึ่งเออประมาณเนี้ยเออนี่ก็เป็นเรื่องราวที่แบบเกี่ยวกับโรงแรมที่ไชน่าทาวน์โอเค จะพ่วงไปโรงแรมที่สุราษฎร์ธานีโอเค ก็ไปพัก มันจะเป็นโรงแรมที่เก่าคลาสสิกอะทุกคน ก็พักไปห้องติดลิฟต์เยื้องไปคือลิฟต์ด้านซ้ายคือลิฟต์โอเค เป็นห้องแบบเก่ามากอะแบบเก่ามากเก่ามากโอเค เป็นห้องแบบเหมือนโรงแรมจิ้งหรีดอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่จิ้งหรีดหรอกเออเฮ้ทีนี้เราอะก็คิดว่าเอ้ามันก็ดึกแล้วเนาะแต่ได้ยินเสียงเด็กเกรียวกราวมาเล่นกันอะเสียงเด็กอย่างเงี้ยเหมือนเด็กประมาณ7-8คน แล้วก็มีผู้ใหญ่อย่างเงี้ย เราก็คิดว่าเอ้ยกูมีเพื่อนแล้วไม่น่ากลัวหรอกห้องแม่งก็เก่า ห้องคือเก่าโอเคทุกคนห้องเก่าแล้วก็มีกลิ่นอับๆอือฮึเอ้ยกูมีเพื่อนแล้วล่ะว่ะเออก็เลยแบบเอาได้ยินคนเสียงคนข้างนอกอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ เอ้ย คือว่าไม่ต้องกลัวผีแล้วอ่าฮะพอเสร็จแต่ก็ไม่ได้นอนอีกแล้วทุกคนก็คือ sense ว่าเฮ้ยมันนอนไม่หลับอ่ะโอเค ก็ไม่ได้นอนพอเสร็จปุ๊บอีผัวก็นอนคนเดียว นอนหลับคนเดียว เราก็แบบ แต่ก็ได้ยินเสียงคนว่า 4-5 ทุ่มแล้วเกือบเที่ยงคืนอ่ะทำไมเด็กมาแบบเยอะมาเล่นเยอะตรงหน้าโรงแรมไอ้หน้าห้องพอเปิดไปปุ๊บทุกคนส่องตาแมวดู มันจะมีตาแมวส่องตาแมวเฮ้ยไม่มีใครเลยว่ะแต่เป็นเสียงเด็กเสียงผู้ใหญ่อะไรแบบเล่นเยอะมากโอเคส่องตาแมวแล้วพอเสร็จ เปิดประตูไปดูอีกนะเปิดประตูไปดูว่าอ้าวเฮ้ยเด็กที่มาเล่นนี่คือไปไหนวะไม่มีใครสักคนสรุปคือไม่มีใครเลย ก็คือแบบ <laughs> ตอนเข้าใจมาตลอดว่ามีเพื่อนโอเคพักแบบพอเปิดประตูไปปุ๊บไม่เจออะไรใดๆไม่เจอเด็กไม่เจอผู้ใหญ่ไม่เจออะไรที่เล่นกันเกลียวกราวข้างหน้าห้องเยื้องไปก็เป็นลิฟต์เป็นทางเดินบันไดโอเคก็คือนี่ก็คืออีกที่หนึ่งที่แบบว่าเอาเฮ้ยแบบเปิดไปคือวิงอ่ะอีผัวก็แบบอยู่แบบนอนหลับอะไรเงี้ยคือฉันก็เป็นคนที่แบบว่ากูก็ไม่รู้ว่ากูเปิดไปทำไมแต่ว่าก็อยากรู้ว่าเออ เดี๋ยว ตอนนั้นรู้สึกว่าผัวจะยังไม่นอนหลับโอเคเหมือนแบบยังตื่นอยู่เออทีนี้เปิดไปดูก็บอกว่าขอเปิดไปดูนะก็เปิดไปดูไม่เจอใครนั่นแหละทุกคนเออนี่ก็เป็นว่าเอาแล้วใครมาเล่นอยู่หน้าห้องวะแบบ เหมือนแบบมาเด็กเยอะมากประมาณ 4-5 คนหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เสียงกรี๊ดกราดเกรียวกราวแบบนี้ทีนี้ก็ชื่นใจว่าเออเรามีเพื่อน ตอนนี้ มันเจอความว่างเปล่าเวลาเปิดไป <laughs> แล้วทีนี้ก็คิดว่าเอออะไรวะทุกคนมีเรื่องแปลกๆเออแต่ว่าโรงแรมเนี้ยเก่ามากก็คือ เราน่ะไม่ได้รู้เป็นครั้งแรกที่ไปสุราษฎร์แล้วก็ไม่ได้รู้คือตุ๊กตุ๊กอะพาตัวไปโอเค ตุ๊กบอกโรงแรมนี้แหละเด็ด โรงแรมนี้ไปเลยถึงแป๊บเดียว กูก็ไป <laughs> นั่นแหละสรุปก็ได้ไปเจอโรงแรมนี้โอเคแต่ก็ไม่มีอะไรทุกคน ก็ประมาณนี้ทุกคนนั่นแหละนี่ก็คือเป็นประสบการณ์เรื่อง ผีที่จะเล่าประสบการณ์พักโรงแรมโอเคค่อนข้างพักหลายที่ก็เลยแบบได้มีมาเล่าให้ฟังได้ตลอดโอเคก็คือประมาณนี้ โอเคตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็คือติดตามชมกันต่อไปโอเค เนี่ยลมแรงมากฝนก็เหมือนจะตกแต่ว่าลมแรงมาก ลมแรงอยู่แล้วอากาศแรงอากาศ คือลมแรงอยู่แล้วทุกคนโอเค เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าโอเคทุกคนว่าจะเล่าเรื่องอะไรสวัสดี